เฉลยข้อสอบ PAT 2นะครับใน part ฟิสิกส์ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2557 นะครับ ข้อที่ 61 นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเมื่อให้ความร้อนกับระบบหนึ่ง 4,200 จูลนะครับ ระบบทำงานออกมา 1,650 จูลนะครับ การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของระบบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่จูล นะครับ ปัญหาข้อนี้ก็ใช้ความรู้ กฎข้อที่1นะครับในเทอร์โมไดนามิก นะครับ ซึ่ง กฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิกนะครับได้ บอกไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังงานภายในระบบนะครับ เราใช้เครื่องหมายเดลต้า U นะครับ การเปลี่ยนแปลงเดลต้าก็คือการเปลี่ยนแปลง จะเท่ากับ ความร้อนนะครับ บวกกับ งาน ความร้อนบวกกับงาน โดยมีข้อแม้นิดนึงว่า ความร้อนที่เราจะนำมาแทนลงไปในสมการนี้นะครับ Q มันจะมีค่าเป็นบวกเมื่อความร้อนเข้าระบบนะครับ แต่มีค่าเป็นลบเมื่อออกระบบ ออกจากระบบ ครับ W นะครับ W จะเป็นบวกเมื่อทำงานให้ระบบ W ก็คืองานนะครับ แต่จะเป็นลบเมื่อระบบทำงาน นะครับ ที่จริงทั้ง W กับ Q เนี่ยมันเครื่องหมายเนี่ยมันจะ concept คล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมีความร้อนเข้าไปในระบบนะครับ มันก็เครื่องหมายจะเป็นบวก ความร้อนออกจากระบบเครื่องหมายเป็นลบนะครับ W ถ้าทำงานให้ระบบเครื่องหมายเป็นบวก ทำงานให้ระบบหมายความว่าก็คือเอางานใส่เข้าไปในระบบนั่นเองนะครับ นั่นก็คือถ้า W เข้านะครับเข้าระบบอันนี้พูดง่ายๆทำงานให้ระบบเนี่ยมันก็คือเข้านั่นเอง นะครับ ก็เครื่องหมายจะเป็นบวก แต่กรณีที่ระบบทำงานนะครับ ระบบทำงานออกมาเนี่ย อันนี้ก็หมายถึงออกนะครับ W เนี่ยมันจะออกจากระบบออกเนี่ยก็จะเป็นลบ นะครับ พูดง่ายๆก็คือทั้ง W ทั้ง Q เนี่ยวิธีจำง่ายๆก็คือ ทั้ง W ทั้ง Q นะครับ มันมีวิธีจำง่ายๆก็คือถ้าเกิดบวกก็คือเข้า ลบก็คือออก นั่นเอง นะครับโอเคทีนี้ก็ ลองแทนค่าลงไปในสมการนี้นะครับ โจทย์กำหนดว่าให้ความร้อนกับระบบหนึ่งนะครับให้ความร้อนกับระบบหนึ่งแสดงว่ามีความร้อนเข้าไปในระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเดลต้า U ความร้อนเข้าในระบบก็เป็นบวกนะครับบวกเท่าไหร่ 4,200 จูล จากนั้นระบบทำงานนะครับระบบทำงานก็คือมีงานออกจากระบบนะครับ มีงานออกจากระบบครับ ระบบทำงานนะครับเครื่องหมายก็จะเป็นลบ ก็เป็นลบ1650ครับ1650โอเคก็ลบกัน บวก 4,200 ลบ 1650 นะครับคำตอบก็จะได้เป็น 2550 นะครับ2550 เครื่องหมายก็เป็นบวกนะครับบวกไม่ต้องใส่แล้วกันนะครับ เครื่องหมายบวกปกติเราจะไม่ใส่ไปข้างหน้านะครับจะใส่ไปแค่เครื่องหมายลบใส่ไปนิดนึงแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็จะได้เดลต้า U นะครับเดลต้า U เท่ากับบวก2550นะครับ ผลต่างของพลังงานภายในระบบเป็นบวก250บวกหมายความว่าไงนะครับบวกก็คือหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับบวกอันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับก็แสดงว่าพลังงานภายในระบบเนี่ยมันเพิ่มขึ้น 2,550 จูลนะครับตอบข้อที่3ครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับอาจ จะซับซ้อนตรงเครื่องหมายนิดเดียวนะครับ นอกจากนั้นก็ ไม่ยากนะครับไม่ยาก